ตัวแม่แห่งวงการแบรนด์เนมของเมืองไทยเลยนะคะ คุณแม่อุทุกรุ่นที่หายากเนี่ย
คุณแม่ อืม
หาที่แม่
พอมีคนชมมีแม่อูแต่งได้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่แม่คนเดียวนะลูกลูกก็สามารถแต่งได้แค่ความกล้าเท่านั้นใบนี้เนี่ยเคยขึ้นไปถึงห้าล้านแปดโดนอันนี้
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นี่ก็ rare item แม่จ๋าถือนี่เหมือนถือคอนโดไปหลังนึงอะเป็นมหาราชา
ใช่อืม อืม
ร้อยล้านแม่ก็ไม่ปล่อยตัวนี้
โอ้ตัวนี้รักมากแต่ร้อยล้านนี่ก็ไม่แน่นะแต่ร้อยล้านนี่ก็ไม่แน่นะ
ฮัลโหลเธอสวัสดีค่ะวันนี้นะคะป้าอยู่กับตัวแม่แห่งวงการแบรนด์เนมของเมืองไทยเลยนะคะ rare item ทุกอย่างอยู่ที่คุณแม่อุ๊สกุลไทยหมดเลยนะคะ
โอ้
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ดิฉันรู้สึกชื่นใจมากเพราะดิฉันได้มานั่งคุยกับคุณแม่นี่คือคุณอิงนะคะคุณแม่เจ้าของร้าน
ค่ะ
I love you brand name by พี พี ค่ะแม่เขาจะเป็นกูรูเรื่องการดูแบรนด์เนมอันไหนของจริงอันไหนของเค้ก
อ่า
ประทับใจเขามานานมากแล้วแล้วก็คุณแม่เป็นคนน่ารักมาก
อิงนี่เขาเป็นแฟนคลับแม่นะ
โลคะโอ้ตายดีใจจังเลย
ใช่ค่ะ
น้องอิงรู้จักแม่อุได้อย่างไร
ต้องบอกก่อนว่าแม่อูมีชื่อเสียงมากๆชอบสไตล์แม่อูค่ะแล้วก็บางทีพอแม่อูใส่อะไรใช่ไหมคะทุกคนก็แบบต้องมาหา
อืม อ่ะ
ใช่
แล้ว
โอ้โห
แว่นโลเอเว่
ใช่ค่ะ
แม่ใส่ปั๊บ
ดีใจจังค่ะ
ปึ้ง
ใช่
อืม
ป้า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 คนตามหาแว่นแม่อุเขาไม่ได้เรียกว่าแว่นโลเอเว่นะเขาเรียกว่าแว่นแม่อุทุกคนเขาก็จะต้องถืออย่างนี้เหมือนคุณแม่ไปเลย
อื ม Signature Signature
ซึ่งเป็น signature ของการถือกระเป๋าวันนี้ topic ที่เราจะคุยกันเราจะคุยเรื่องแบรนด์เนมที่เป็น rare item แม่อุนี่คือ collector ตัวท็อปของเมืองไทยทุกรุ่นที่หายากเนี่ย
โอ้ ค่ะ อืม
หาที่แม่ทำไมแม่ถึงเล่นแต่ของที่เป็น rare item
จะมีจุดเด่นของแต่ละชิ้นมีออกมาปุ๊บ
ค่ะ
แล้วมันโดนใจแล้วต้องโดนใจทั้งแม่และน้องด้วยปรึกษาเขาเพราะเป็นลูกสาวไงถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าลูกชอบด้วยพอเราแก่มากๆแล้วแบบเราไม่ถือไม่อยากได้แล้วเขาก็รับช่วงต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นสไตล์ของคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
มันซึมมาเองค่ะแม่เสื้อผ้าของแม่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกอมเดกาซองเราก็เลยจับตัวตนของเราได้เสื้อผ้าเนี่ยเราควรจะเป็นแบรนด์นี้นะคุณน้ำรุ่นลูกนี่แหละเขาเป็นคนจุดประกายอย่างเจ๊นี่นะใส่กอมเดกาซองเนี่ยน่าจะเหมาะกล้ากล้ากลัวกลัวแต่พอได้เริ่มต้นไปได้ชุดแรกเท่านั้นน่ะตัวตนของเราเลยแหละน้อยๆไม่ได้ต้องเยอะนิดนึง
ค่ะ คือเก๋ไม่เก๋ Head Office ของกอมเดอะกระซองเอารูปแม่ไปอยู่ใน
เอาไป ลง
People Wear
ใช่ค่ะใช่พอมีคนชมมีแม่อูแต่งได้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่แม่คนเดียวนะลูกลูกก็สามารถแต่งได้แค่ความกล้าเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
แม่อูค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนที่กำลังจะเริ่มแล้วอยากแต่งตัวอย่างแม่อูเนี่ยแม่อูอยากจะแนะนำยังไง
ค่ะ แนะนำยังไงใช่ไหมคะความกล้าเท่านั้นเลยนะคะสามารถที่จะทำให้เป็นตัวเราเองได้
ค่ะ
แม่เนี่ยตอนแรกก็ไม่กล้าเราข้ามความไม่กล้าปุ๊บเนี่ยกลายเป็นกล้า
มันกลายเป็นสไตล์
ตอนนี้ โอ้โหกลายเป็นสไตล์แล้วบอกเลยว่าขนาดเนี้ยเจ็ดสิบแล้วนะแม่อุ๊
คุณแม่เจ็ดสิบเหรอคุณแม่ดูเหมือนอยู
ใช่ค่ะคุณลูก่
คุณแม่เหมือนยี่สิบหก
โอ้ โอ้ตายแล้วลูกก็
ฉันจิ้มฉันเอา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 หมดเลยนะอย่าพาเพื่อนอย่ามาแย่งของฉัน
ก็ <laughs> อ่า เออ
การที่คุณแม่ซื้อของแบรนด์เนมที่มันเป็นรันเวย์หรืออะไรที่เป็น
ค่ะ
rare item เนี่ยจริงๆมัน
ค่ะ
work มากเพราะว่า
อือหือ
มันใส่ได้ตลอด
ใช
และมันใช้ได้ตลอดใช่ไหมฮะมัน timeless เนาะแม่เนาะ
่ ใช่ใช่ ใช่มัน timeless มาก
และราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆทำไม
ใช่
rare ขนาดนี้คุณแม่
แม่เนี่ยเป็นคนชอบหวาย Hermès เนี่ยนะเขาทำ Birkin เนี่ยนะออกมาเป็นหวายได้นี่คือคงเจ๋งมากใบนี้เนี่ยเคยขึ้นไปถึงห้าล้านแปดมาเพื่อนๆก็ห้ามเลยไม่เอานะมีนิ่ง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 มาปีที่แล้ว
ค่ะ
ลงมาอยู่ที่ล้านแปด
ปล่อยตอนนี้ปั๊บ
อืม
สามล้านห้า
จริงเหรอลูกดีใจมากเลย
จริงแม่หนูไปหิ้วให้มาแล้วหนูเอาแค่ล้านเดียวมาแล้วหนูเอาแค่ล้านเดียว
<laughs> ลูก
ตอนนี้อะ
ก็
ญี่ปุ่นนี่ก็คือประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามจุดห้าล้าน
สามจุดห้าล้านแล้วอิงใบนี้เนี่ยในตลาดตอนนี้เท่าไหร่
ใช่อะ ถ้าไปหาในตลาดจริงๆก็ไม่มีของ
ไม่มี
ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถือนี่เหมือนถือคอนโดไปหลังนึงอะ
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นลูกวันก่อนเนี่ยเอามาแล้วไปดันไปวางไว้ที่โต๊ะเตี้ยๆอย่างนี้หมุนใหญ่เลยว้ายลูกจ๋าไม่ได้
หลานทำพังไม่เคยกดแต่ตัวนี้
อ่ะ เอาเอาไว้ก่อนนะคะลูกเอาเอาไว้ก่อนนะคะลูกมันหายากเฟอร์นิเจอร์ซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้กระเป๋ามันซื้อยากลูก
แม่ค่ะอันนี้อิงอิงชอบมาก
แค่ตัวนี้หายากชาแนลเนี่ยเขาก็จะทำไอ้พวก
คารากาเฟล
limited พวกเนี้ยทุกปีทุกปีถ้าจะเก็บตัวไหนก็ต้องปรึกษาน้องเพื่อน
ราคาเท่าไหร่ครับ
หกแสนกว่าบาท
ตอนแม่ได้มาหกแสนแต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อิงว่าล้านหนึ่งต้องมี
เนาะแม่ก็ว่า
อิงว่าล้านหนึ่งต้องมี
ถ้าบอกว่าหกล้านแม่หนูพูดตรงนะ
อืม แม่อาจจะขายนะแม่อาจจะขายนะมาเป็นหกล้านแม่ขายแล้วลูก
นี่ก็ rare item แม่จ๋าตัวนี้แม่มีสติไหมตอนซื้อ
ใช่ ตั้งสติ มีมีมีสติห้าแสนสี่
หนูเพิ่งไปเปิดเจอ
อ่า
resale ที่เมืองนอก
เออ
แม่รู้ป่ะเท่าไหร่อ่ะ
อ่าล้านเก้า
อันนี้คือเขาอยู่ที่ล้านหก
อ๋อก็โอเค
ร้อยล้านแม่ก็ไม่ปล่อยตัวนี้
โอ้ยรักมากแต่ร้อยล้านนี่ก็ไม่แน่นะแต่ร้อยล้านนี่ก็ไม่แน่นะ
เป็นมหาราชา
อืม
แม่ไม่ต้องพูดออกอากาศ
สองแสนหกสองแสนหก
สองแสนหกแม่
พูดได้ออกอากาศไปแล้วนะพูดได้ออกอากาศไปแล้วนะตัวนี้หายากมากแล้วแม่บอกเลย
เขาแย่งกันทั้งโลกแม่รู้เปล่า
ใช่รู้
อิงต้องตีราคาเท่าไหร่
อิงว่าราคาตลาดเมืองนอกที่ขายกัน
ซื้อว่าสามอ่ะ
อิงว่าน่าจะประมาณนั้น
สามล้านนะแม่ตอนนี้ของทั้งหมดนี้เป็นของที่มีมูลค่าทุกอย่างเป็นของ rare item นะแม่เนาะเป็นล้านหนูก็สู้เพราะว่าคุณค่าของของอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกไหมแม่
ถูกต้อง
การที่คุณแม่แบบสะสม rare item เนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ เราจะชอบเข้าไปดูเขาแบบประมูลนะพูดกันเล่นๆนะลูกเดือดร้อนเนี่ยสิ่งที่แม่เก็บไว้ให้ลูกเนี่ยนะ
ฮะ
มันสามารถช่วยลูกได้เลยนะก็พูดให้เขารู้ว่าเออสิ่งเหล่านี้ที่แม่เก็บไว้เนี่ยมันก็มีคุณค่าในอนาคตเนี่ยมีตัวช่วยอ่ะเขาก็จะได้แบบอุ่นใจ
อ่า การที่คุณแม่ซื้อของบางอย่างเราได้จากช็อป
อ่า
บางอย่างเราได้จากของแบรนด์เนมมือสองคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง ความแตกต่าง
โอ้โห ของมือสองบางอันเนี่ยเราก็หาไม่ได้แม่มี
ค่ะ
มีหลายชิ้นค่ะที่เป็นมือสอง
ค่ะ
สมมติแม่เอาออกมาช็อปเป็นมือสองแล้ว
อืม
แต่ก่อนนี่ไม่เปิดใจเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นี่คือเปิดใจเลยเพราะ
อืม ค่ะ มือสองมือสามก็ไม่แคร์ถ้าเรามีความสุข
ไม่แคร์ขอ ถูกต้อง
อื
แล้วมันเป็นรุ่นที่เราชอบเราซื้อมาวันนี้
ม ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เราไปขายเขาบอกแล้วเป็นมือสองค่ะ
แม่เคยพลาดไหมถามจริง
โอ้โหมีสิคะเคยซื้อมือหนึ่งมานะพลาดเลยไม่ได้ใช้บ่อยมาก
ค่ะ เอามากองเนาะ
ใช่แม่เคยมีหิมาลายาสองใบพอแม่วันไหนแม่จะใช้ทีแม่เครียดทีเพราะแม่เป็นคนที่ซุ่มซ่ามมันกลัวเลอะไปหมดก็ต้องมีถุงก๊อบแก๊บครอบเอาไปขายแล้วเอามาแตกเป็นสองใบนี้ตอนหิมาลายาออกมาใหม่ๆนี่คือแม่ซื้อเลย
ตอนนั้นคุณแม่ซื้อไปประมาณสองแสนล้านสองแสนล้าน
อ่า สองแสนล้านพูดซะ
คุณแม่ค่ะแล้วในมุมมองของคุณแม่การซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนไหมคะ
คือแม่ไม่ได้เชียร์แบบนั้นเพราะว่าบางใบเนี่ยมันไม่มีกำไรขาดทุนเป็นเงินที่เราฝากเขาไว้ก่อนแล้ววันหนึ่งเราเดือดร้อนไปเป็นเงินสดมาอะไรเงี้ยอันนี้ได้แต่จะมาถามแม่ว่าอุ้ยซื้อมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องได้กำไรแน่ๆไม่ใช่เป็นยูสปุ๊บเนี่ยราคามันก็ตกแล้ว
ค่ะ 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 ถ้าฟังมาทั้งหมดคุณจะได้รู้ความรู้สึกของคุณแม่อูว่าของทุกอย่างเนี่ยมัน value ทางจิตใจเนาะแม่เนาะมันเป็นการลงทุนความสุขเป็นประสบการณ์ดีๆและเป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้คุณแม่อูมาแชร์ให้เราฟังนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
การช้อปปิ้งเราก็ต้องช้อปปิ้งแบบต้องรู้จักตัวเองนะอย่าช้อปปิ้งจนกลายเป็นหนี้เป็นสินอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช้เงินอย่างมีสติซื้อแล้วก็คือเอาไปใช้ได้จริงๆแล้วมันคือความสุขแล้วพอเป็นความสุขของเราแล้วพอเราขายไปเอามา trade เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้ได้แบบของใหม่ๆแบบนี้ค่ะเป็นการช้อปปิ้งที่ถูกต้องแบรนด์เนมเนี่ยน่าสะสมบ้างก็มีน่าใช้บ้างก็มี trade ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ค่ะ
่ใช่
ก็คือ happy มาก
และน้องอิงเขาน่ารักมากแม่เราบอกน้องอิงเรามีของแบบนี้เขาก็มาตีราคาให้เราเลยแม่เขาน่ารัก
อืม ค่ะ อ๋อเหรอแล้วร้านเนี่ยคะอยู่ที่ไหนแล้วก็ร้าน
เอาละเริ่มละเริ่มละคุณ
อ่ะอ่ะ
คุณสกุลไทยเริ่มแล้ว
อ่าใช่มาอ่ะตอน
หน้าร้านอิงก็จะมีอยู่ที่รังสิตค่ะส่วนใหญ่ก็จะขายในออนไลน์ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์
อ่า อ๋อเหรอ
ดาราเซเลบทุกคนนี่คือมาแย่งกันบิดของเขาคราวหน้ามาลองดูกันว่าเราจะเชิญแขกท่านไหนมานั่งพูดคุยกับเรานะคะวันนี้ขอบคุณแม่ค่ะ
อ่ะ อ๋อเหรอ ค่ะยินดีมากค่ะลูกยินดีมากค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ